เทศบาลนครอุดรธานีจัดพิธีอัญเชิญรางวัลพระราชทานและกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง ที่โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานในโอกาสที่นายณัฐกรศรีพลานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ได้รับรางวัลชนะเลิศวาดภาพระบายสีโครงการเทิดพระเกียรติรอบชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนับเป็นเกียรติยศอันสูงสุดของชาวของนักเรียนสถานศึกษาและชาวเทศบาลนครอุดรธานีทุกคนเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดจนเป็นการเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของนักเรียนผู้สร้างชื่อเสียงให้แก่สถานศึกษา เทศบาลนครอุดรธานีและจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์จึงได้จัดพิธีอัญเชิญรางวัลขึ้นในวันนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนให้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติต่อไป